ผมรัชนาทีนะครับ ก็นี่อยู่ใน Bnk team part สองนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลย
เย
นี่ฮะ
้
วันนี้ก็อยู่ไฮมี่ครับวันนี้มาร์กไม่มาไปกินข้าวข้างนอกนะแล้วก็ไม่มาเลย
อ่า
นะเราก็มาเล่นกันสองคนนะผม นะผมก็ อาจจะ เดี๋ยว
สามารถ
สามารถ
เอ่อ
ใส่ใส่ชุดเกราะนะเราสามารถใส่ชุดเกราะแล้วก็กินแอปเปิลทองนะใส่ชุดเกราะเร็วๆใส่เร็ว
ครับผม
โอ๊ย แป๊บนะครับ
เกิดเกิดเกิดติดเหล็กขึ้นนิดหน่อยค่ะ
โอเคเนี่ยผมก็อันนี้นะแล้วก็จะยิงด้วยธนูฟันพันยี่สิบสิบหกนะผมแล้วมันก็จะดับไปนะครับ
อืมกันไฟ
ผมก็ใช้ อะไรนะ protection นะครับ sharpness ร้อยร้อยสี่สิบเอ็ดนะที่เสกมาจาก เอ็ม ซี พี อี แล้ว ตบมันอย่างนี้นะผม ตบตบตบ
ไม่เป็นอะไรครับ พอแล้ว
อย่างนี้สิครับผมไม่เป็นไรมาขอในน้ำนะ
เออเออเออกระตุก
ออกออกตรงมาจากบ้านเองอ่ะแล้วตรงเห็นเขาไหมเห็นเขาไหมเนี่ย เห็นเขาว่ายน้ำอยู่ไหม
เห็น
เอเร็วมาแล้วของจะรีหายแล้ว
ว้า
นี่ครับนี่คือบทลงโทษแนวที่ไม่เชื่อฟังผมเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย ตรงเนี้ยครับทุกคนนะตรงเนี้ยเนี่ยเก็บไปเลยน่ะข้างๆนี่ก็มีเนี่ย เนี่ยตรงนี้ก็มีเนี่ย เห็นตัวเขายืนไหมเนี่ยอันนี้ก็มี
อืมเห็นแล้วอยู่ในน้ำก็ยังเห็นเลย
ผมใช้รองเท้าของเดฟสไปเดอร์
เกาะจะแตกแล้วนะครับชุดเกาะจะแตกแล้ว
เดฟสไปเดอร์นะครับ
ชุดเกาะจะแตกแล้ว
ว่าผมใช้ เอ็ม ซี พี อี ตบมันนะผม ก็คอมเมนต์ตัวบางคนก็เฮ้ยมันขี้โกงว่ะตบผู้หญิงแม่งรังแกผู้หญิงแม่งไม่ดีอะไรเงี้ย ก็นะก็ อ๋อประจำผมอะผมชอบแกล้งผู้หญิงนะครับ เมื่อกี้ก็คนเมื่อกี้ไลน์มากับแฟนผมมาไม่ไม่ไม่หรอก ไม่มีอะไรนอกนอกเหนือเนี่ย ผมไม่ได้เมเคทีประมาณสามวันนะครับผม ก็นานนะนานมากๆเลย เออควาย นะทำไมทำไมตรงนี้มันหายไปก็ไม่รู้นะ
มีคำหยาบติดหลีนิดหน่อยก็ต้องขออภัยอย่างสูงนะครับ
ก็พอเราประจำอยู่แล้วก็ต้องพูดคำหยาบอะเนาะ ขึ้นมหกขึ้นปหนึ่งเอ้ยปหนึ่งนะมหนึ่งกันแล้วนะก็ต้องพูดพูดคำหยาบกันบ้างนะ ก็ถ้ายิ่งยิ่งปกครองรับชมอยู่เด็กไม่ถึงอายุสิบปีนะปิดไปได้เลยนะผม
ปิดได้เลยค่ะไม่ดูก็ปิดไปเลยค่ะไม่ต้องสนแม่เลย
อ่าอย่างเช่นในงานนั้นเราจะลงโทษด้วยธนูพันสิบหกนะผม
โอ้ย พอแล้ว
อ่าห้ามชุดมันแตกไปเลยนะผม
ยังไม่ได้ใส่เลย อ่ะอ่ะเอาชุดแตกไปเลยก็ได้ก็แตก
ฟัสลด จ้า
เดี๋ยว
นะผมแล้วก็ เรายังไม่พอนะเพราะเราก็ได้
เปิดมอน ไม่เปิดนอน อนล่ะ
เราก็ได้เกือบจะ
แต่ยังไม่มาเข้า อุ้ยตก
ได้พวกเราก็จะได้เมืองกันแล้วฮะแต่ไม่ค่อยจะมีเพราะว่ามีผมคนเดียวที่มาดูแลเซิร์ฟนะผม
ดูแลคนเดียวเลยเจ้าตัวจะกลายเป็นเมืองอยู่แล้วเนี่ย ถ้าขยายไปอีกนี่เป็นเมืองเลยล่ะ
เนี่ย ทางนี้จะเป็นทางทุกคนมาใหม่จะต้องไปตัดไม้นะผมทางนี้ผมก็ได้เอาพวกขุดเอาไว้นะครับ จะเดินตามมาก็ได้นะ มาช่วยขุดหน่อย
ไหน
เฮ้ย ข้างข้างข้างบ้านกูอะเห็นไหม อ่ะเนี่ยคำหยาบมาแล้วนะเห็นไหม เนี่ยผมก็
ต้องขออภัยอย่างสูง
ผมไม่รู้นะผมผมลง จี ที อี นะ คงจะพูดอะไรหลายรอบเหรอ
อืม
ผมก็จะเอาเนี่ยมา Enter กูไหม
อ่ากันกันแรกกัน
ยิงธนูดักหลัง
เห็นแล้ว
ดักบนนะ มาช่วยขุดทางหน่อย
แล้ว ไหน
เอาพวกเอาพวกขี้ที่พื้นธรรมดา แล้วก็จะเปิดทางนะครับ ก็คราวนี้ก็มาแค่สองคนนะไม่จะมี ความตลกนะฮะถ้าจะตลกก็คือไอ้ไอ้เบียนเกมาครับผม มันคือน้องสุดเลยนะผมมันน้องสุดเลย ก็เสียงมันผมไม่ค่อยได้ยินก็ต้องขออภัยนะครับ ผม ไม่รู้จริงๆนะว่า ผมไม่ได้อัดอะเพราะว่ามันเปิดเทอมป หกแล้วไง มันก็ต้องมีงานบ้างอะเนาะมันไม่ใช่แบบ
ติดงาน
มัน
งานเยอะ
มันไม่ใช่แบบ วันนึงไม่มีงานนี่ก็ต้องมาแคสตลอดไปไงมันไม่ได้นะผม ก็นะ โอเควันนี้พอแล้วมั้ง ปักไฟ
อือฮึ
นะปหกก็งานยุ่งเหมือนกันนะ ยุ่งมากๆเลย นะครับ ก็ผมขอฝากนะครับไปกดไลค์ของมิสเตอร์แทนแคสเกมมิ่งด้วยนะครับ ก็ผมเนี่ยก็คือพี่ผมเองครับเชิงไม่ได้พี่เขาบอกว่าให้มาช่องผมแล้วกดไลค์นะ คือผมอยากให้ไปกดจริงๆนะครับผมไม่อยากแบบอยู่เดียวครับ อยู่ดีเขาไปทุกคนท่านผู้ชมไปดูอะจากห้องผมผมแนะนำนะนั่นแหละไปดูปุ๊บแล้วก็บอกว่าเอ้ย intro เชี่ยมากอะไรเงี้ยก็ ก็อย่าไปด่านะเพราะว่าพี่เขาเป็นคน อัดเกมใหม่ๆนะไม่ค่อยได้เชิงว่าฉลาดอัดเกมวิมิสเตอร์ซีรอสนะ ไม่เชิงเป็นอย่างนั้นนะ ผลผลิตไผ่นะผมก็ ผมได้ตัดไผ่ออกมาจากตรงนู้นยาวนะมาไว้ในกล่องนี้นะ ผลผลิตไผ่ดีเกินไปนะผม
ผลดีมากเลย
มามาดูในกล่องก็ได้นะเขาเก็บคนเดียวแล้วเนี่ย หกสิบสี่ประมาณ เจ็ดชุดเอ้ยแปดชุด
ขยาย ขยายสวนอีกไหม
แค่นั้นก็พอแล้วมั้ง เดี๋ยวเก็บไปผมไปเก็บผลผลิตไปแล้ว ไปเก็บผลผลิตใจมาก็ได้ไปแล้ว เนี่ย ก็ Bnk มาร์คไม่บอกว่าเขียนป้ายชื่อด้วยไม่เสือกไม่เขียนนะ ทุกคนก็สามารถเข้าบ้านมันได้นะไม่ต้องโดนเพราะมันไม่ได้เขียนป้ายชื่อนะ นี่คือบทลงโทษของมันนะ Bnk ทีมก็มาจากเพื่อนผมเนี่ยคือเพื่อนผมไปเล่นเนี่ยแล้วก็ชื่อ Bnk บอลเนี่ยผมก็เลยตั้งชื่อว่าเออมันตั้งกลุ่ม Bnk กันไหม อะไรเงี้ยก็เออ บอกเออผมก็บอกเออ Bnk ดีกว่าแล้วก็ได้ตั้งกลุ่มไลน์ Bnk ผม Bnk ทีมเนี่ย อาจจะตั้งกลุ่มนี้มาสู้กับทีมอาจจะอะนะครับแล้วก็ทีม อะไรอะไรวะจุกุคัตเตอร์เบอร์นะ ไอ้จะสู้ได้หรือเปล่า ผมว่าสู้ไม่ได้นะว่า ทีมพี่ทูก็สุดยอดนะผม ชอปเปอร์นี่ผมไปเสกมาเอ้ยไม่ใช่เสกผมทำชอปเปอร์นี่ขึ้นมาแล้วก็ผมไปปรับพลังจาก เอ็น ซี พี อี นะด้านขวานะ เป็น damage ร้อยสี่สิบเอ็ดนะ แค่นั้นแหละมันไม่มีอะไรมาก ที่นับใหญ่มาเนี่ยแบบ บ้านของม้าไม่ค่อยมีอะไรเนี่ยเนี่ยแค่เนี้ย มันไม่ค่อยจะมีอะไรนะมันในมันของในตัวหมด โอเค กดไว้ เราจะมาลงโทษของ Bnk มาร์กนะ
โดยเฉพาะแนวเพลงบางเพลงในนี้นะฮะจะเป็นแนวเพลงที่ท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยิน
อ่านะ ผมก็มาอัดเล่นๆนะไม่มีอะไรมากครับ ผมจะมาถล่มบ้านมากครับเพราะว่ามันไม่ค่อยจะมาเล่นเลย
ใน แวดวงดนตรีไทยมาก่อน
ไม่ค่อยมาดูแลพูดง่ายๆนะ
เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูใช่ไหมฮะ
ตั้งแต่เปิดเทอมผมดูแลเซิร์ฟนี้คนเดียวตลอดเลยนะ
วัน
อามี่ก็ไม่ค่อยได้ดูแลเพราะเปิดเทอมนั่นแหละ โอ้โอ้ หลุดไหม โอ้แหลก โอเคมาแล้ว ผมผลิตของมาผมจะเก็บให้มันนะ ผมว่าเชื่อว่าเก็บไปตัวเอง
ได้ดื่มโค้กฟรีอีกขวดแต่ว่า
ผมผลิตมันที่ผมเก็บคนเดียวนะ นี่ผมดูเลเซิร์ฟตั้งแต่สิบหกเนี่ยยันมันเนี่ยนะมัน
ไม่เอา คุณดูนะคะได้ ไม่มั่นใจอ่ะ
ชอปเปอร์ต้องการเลือด โอเคครับเราจะมาเสกดาบและพีพีดีกว่าครับ เอาไหม ก็ไม่พีพีกันนะ เอาวันนี้จะมาคลิปสองมาคลิปสั้นๆนะไม่เชิงว่าอะไรนะครับ
จำแลง Beautiful Moment ติดตาม
มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ก็มันก็จะตายทันนี้ครับสำหรับไฮมิ แล้วผมก็จะออกไปจากบ้านมันแล้วก็จะวิ่งไปเลยนะครับ
ชีวิตมีคลาส Smart อย่างมีสไตล์
ฮามิบอกอะไรวะ
Yamaha Grand Filano
ไอติมเนสเล่เอสกิโมรูปหมีแพนด้า กัดตรงไหนก็อร่อย รสช็อกโกแลตและวานิลาเข้มข้น อร่อยเวอร์เนสเล่เอสกิโมรูปหมีแพนด้า อร่อยได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ขยะเก่งจัง ผิวอาจเกิดรอยแดงจากการเสียดสี ต้องความนุ่มด้วยปุยฝ้ายจาก MamyPoko Pants Extra Soft
อ้าวเมื่อกี้เห็นไหม
ระบายอากาศ
ผมพอรู้ผ่านบล็อกปุ๊บไหม อยู่ดีรู้ผ่านบล็อกมาในถ้ำนี่แหละ อ่าเนี่ยไหม ฮ่าชื่อเขาไหม เห็นชื่อเขาไหมมองด้านล่างดิ
ช่วงเวลาแห่งความสุข ด้วยนวัตกรรม
เนี่ยเนี่ยนี่คือถ้ำนะครับ
กลิ่นหอมจากดอกไม้
ผมไม่รู้ว่าสำรวจหรือเปล่าเดี๋ยวเข้ามาสำรวจก็ได้
Life Scent ใหม่
เมื่อกี้ผมเคยรู้ผ่านบล็อกนะครับ ทะลุผ่านไป bedrock เลยนะตอนนี้
สูตรความสุข หอมมีชีวิต
เดี๋ยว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 
Care Life Scent ใหม่
เอ้าตะมานี้ด้วยนะ เห็นชื่อไหม โอเคนิดเดียว เนี่ยตัวเนี้ยมันมีถ้ำเนี่ยไหม
ไบเฮโมวิต ประกอบ
อ่าตัวนี้มีถ้ำเห็นไหมเนี่ย
เกลือแร่และกรดอะมิโนรวม
ตัวเนี้ย มันเป็นหลุมๆเข้ามาเองเนี่ยมันเป็นถ้ำ
ไบเฮโมวิตวันละเม็ดง่าย ไม่ต้องเยอะ
หมวกแตกเหรอ
เออน่าจะใช่
ไอเดม
กลับมาอีกครั้งกับความยิ่งใหญ่ Beauty Labo Present Beauty Contest ซีซั่นสอง พร้อมโอกาสในการมาเป็นดาราของช่องเจ็ดสี เปิดรับสมัครทุกภูมิภาคเริ่ม ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ สอบถามโทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า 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 สนับสนุนโดยการเปลี่ยนสีผม Beauty Labo
อ่านี่ไป สงสาร ตรงเนี้ยเอา
สนับสนุนการเปลี่ยนหน้าโดยเนสกาแฟ
บนเนี้ย สงสาร
สินเชื่อบุคคลรอมี
เอ็ใส่เอ็ใส่ชุดให้มันแตกๆไปก่อนดิ
ฮะ
เอ็ใส่ชุดให้มันแตกๆไปก่อนดิ
เอาคือว่า
นะผมก็ไม่ได้พูดกับท่านผู้ชมต้องขออภัยนะ ผมไม่ค่อยอยากจะพูดนะ โอ๊ยโทษ
อีกแล้วนะครับ
ก็จะแบ่งฝั่งฝั่งข้าวฝั่งแครอทไปนะ
ลูกทุ่งลิเก มันเป็นอะไรที่งงมาก ก็คือไม่ถนัดเลย โหนก็น่าจอมใจมา ตั้งตาชมกันก่อน วิกนี้มีร้องกลอนลิเกด้วย ยังไงก็ฝากด้วยนะจ๊ะแม่จ๋า
นะครับผม
เอส สี่ น้องโหนค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ Goodbye.
อีกช่วงหนึ่งในร่าง